โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกม Pokeland Legends ครับหรือ Pokesaga เซิร์ฟนอกการเซิร์ฟสูงศูนย์ครับก็จะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมได้ผ่านส่วนของเพจได้เลยครับที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อาจจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องหนึ่งการกด Super Thanks คุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดเช่นกัน เมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยกันต่อเลยครับสำหรับเซิร์ฟนอกนะฮะ ก็ไล่เล่นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ นี่ไล่กดไปเรื่อยนะครับ โอเค ก็จะกดให้ได้ ประมาณนี้ครับผมจะกดสะสมไปเรื่อย อัพไปอัพไปเอาละครับประมาณนี้ ก็ขึ้นมาระดับหนึ่ง รับของก่อน ก็รอเวลานะครับรอเวลาอย่างเดียวตอนนี้ เล่นรอเวลานะครับ รอเทพเข้านะฮะ ที่เหลือก็ชิวๆกันไปก่อนนะครับ อันนี้คืออะไรอ๋อกดไปโดน ยังไม่มีของที่ต้องการ ใช่ไหมผมไม่มีของที่ต้องการ อันนี้อัพได้นะ อัพ HP แล้วกัน โอเค 202,000ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับไม่ต้องไปซีเรียสมัน รอกิจกรรมมาก็พอนะฮะ วันนี้ยังไม่ได้เติมเลยนะครับไว้ก่อนนะครับ เล่นตาม คอนเซปต์ของเราไปก่อน เดี๋ยวเราไปลงข้ามเซิร์ฟกันดีกว่านั่งลงข้ามเซิร์ฟรอไปก่อน กิดเข้ามาก็จัดเลยครับเฮ้ยก่อนไปด้วยดิ เฮ้ไปครับ thank you rider ไปเลย ตัวพวกนี้ผมก็ เฮ้ยสวัสดี เอาจะคุยสักหน่อย ไม่ทันละ <laughs> ไอ้ตรงปุ่มลอยมันเด้งขึ้นมาก่อน ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ก็คือประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ในเกมเนี่ยจะไปบ่ายครึ่งแล้วนะครับในเกมจะเร็วกว่าเรา1 ชั่วโมงนะ นี่ ดูดิมีทั้งลูเกียมาสมีทั้งใต้ทะเลมาสผมไลชูนะฮะ ยังใจเย็นๆของดีต้องรอนิดนึงนะฮะผมจะไม่เอาของที่ผมมีไปซื้ออะไรเละเทะแน่นอน คือ V12 เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละนะครับ มันใช้อะไรได้เยอะมากมายพลังกำลังกายเล่นตรงเล่นด่านอะไรได้เยอะมากๆนะฮะแต่ เป้าหมายของผมคือ นี่แหละ คือ ผมได้หนังสือมาแล้วไง <laughs> ผมได้หนังสือมาแล้วนะฮะ ก็ถ้าไปดูในกิจกรรมนะครับ มันจะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 12,960 เพชรเนี่ย จะได้เยอะมากเลยนะ ได้เป็นพันๆเลยนะครับ ถ้าเติมเพชรถ้าจำไม่ผิด 99 เหรียญ มันจะได้ 6,000 กว่าเพชรเนาะ มันก็ต้องเติมประมาณ 200 เหรียญนะครับ 200 เหรียญเนี่ยจะได้ เพชรประมาณ 12,000 แล้วมันก็เราจะรับหนังสือได้ประมาณ 1,000 กว่าชิ้น ถ้าเติมประมาณ 400 เหรียญนะครับ ก็จะได้หนังสือ ได้เพชรประมาณ 20,000 กว่า ได้หนังสือประมาณ 2,000 กว่า อย่างที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้ แต่ว่ามันไม่ต้องเติมถึง 400 ไง มันมี cut off 40% อยู่นะครับ ถามว่า cut off 40% คืออะไร ก็คือมันลดราคาให้เราตั้งเยอะเลยนะ อย่างเงินหยวนเท่าไหร่1ดอลลาร์ก็เท่า1บาทเท่ากับ4ประมาณ 3-4 หยวนเนาะ มันจะคุ้มกว่านะครับ 40% cut off อะ เรามาเคลียร์ตรงนี้ได้ Temple ล้อก่อน ไม่มีคนลงเลยเว้ย หายไปไหนกันหมดวะเนี่ย โอ้โห เขาไปอยู่ไหนกัน งั้นเราเก็บของรอไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราส่งม่อนไป ผจญภัยก่อนก็ได้ครับ ไม่ซีเรียส โอ้โห ไม่มีเลยเหรอ เอาดีๆ <laughs> reset สักหน่อยดิ ไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้ ตายตายตาย ไป อันนี้ก็ Battle Enemy ครับ อันนี้จะได้พวก ตั๋วนะครับ ตั๋วไอ้พวก ที่ไว้รีคุณสมบัตินะฮะ ไปเข้าสวนก่อนแล้วกัน อันนั้นท่านอย่าทำ quest รอไปก่อนไม่เป็นไร มันทำอะไรไม่ได้ก็รอไปก่อน เอาละ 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 รู้แต่ว่าเราจัดไปรอบเดียว เอาเนี่ย100เพชร 500เพชร ใส่ไปเลย3ตัวหลัก ที่เก็บมานั่งปั้นเองละ มาใส่เข้ามา โอเค ตามนี้นะ ตัวที่4ไว้ก่อน โอ้ นี้ใช้ไปประมาณ ใช้ไป 2,000 แล้วนะ เกิน limit แล้วนะ ปกติผมจะไม่ใช้ขนาดนี้ เนี่ย ใช้ไป 3,000 แล้ววันนี้ ใช้กับ union ใช้กับฟาร์ม ใช้กับอะไรไป เยอะแล้ว พอก่อนนะครับ เดี๋ยวเพชรไม่พอ เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ หลักๆเพชรจะใช้สุ่มกาชากับกด pass นะครับ มีแค่นี้ ก็จะเก็บไว้กด pass ได้แหละ <laughs> ก็ใช้ได้จนถึงห้ามเกิน 20,000 อะ จะเก็บไว้ใช้ 20,000 กับ pass เดี๋ยวผมรอกิจกรรมก่อนนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้อยากจะใช้ตอนนี้ คือตอนนี้มีหนังสืออยู่เท่าไหร่ เนี่ย ผมมีหนังสืออยู่ในตัว คือ เติมเพชรมาเพื่อได้หนังสือนี่แหละ มันจะมีกิจอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ top up ตรงนี้เนาะ เนี่ยที่ผมบอก 12960 เนี่ย 700 1,000 1,000 1,050 1,200 1,300 ประมาณ 1,300 อ่ะ ได้ประมาณ 1,200 1,300 เนี่ย 12960 นะฮะ เติมเงี้ย2วันนะฮะ จบเลย หนังสือ ครั้งเดียวพอนะครับ ผมตอนแรกว่าจะรอกิจกรรม วันนั้นน่ะไม่ทัน วันนั้นเติมมาแล้ว กิจหมาด่ามาโล่แม่งหมดไปก่อนโอ้โหก็เลยเซ็งเลยตอนแรกผมจะเติมเพื่อเอาหมาโล่เนาะตอนแรกอะ แม่งมาไม่ทันนะครับ เสียดายมากนะครับคือถ้าทันหมาโล่ผมได้หมาโล่มาเล่นแล้วตั้งแต่ EP ที่3ที่4แล้ว อันนี้ต้องเสียเวลาไปอีก2 EP นะฮะ ยังไม่ได้หมาด่าหมาโล่เลยนะครับเซ็งมากนะฮะ ตอนนี้ก็เลยจะเปลี่ยนเป้าหมายเดี๋ยวเราจะเล่นเป็น มิเลดอนกับโคเลดอนดีกว่า มิเลดอนกับโคเลดอนนะครับมันจะมาพร้อมกันในกิจปฏิหารมันจะมาพร้อมกัน มันจะใช้หนังสืออยู่ประมาณ 2,000 กว่าชิ้น มันจะได้ไปเลย1ตัวนะครับ1ตัวก็คือได้ทั้งร่างธรรมดาก็ร่าง master นะ เพราะฉะนั้นในรอบนี้อาจจะมีผมอาจจะได้มิเลดอนก่อนตัวหนึ่งเดี๋ยวอะไรค่อยว่ากันทีนึง ตอนนี้กำลังคิดอยู่เนี่ยไม่หมาดะคือหนังสือที่ผมมีอยู่ 2,000 กว่าเนี่ยมันได้ตัวละครกับหนังสือกับได้ตัวละครกับร่าง master ตัวหนึ่งอะ อย่างน้อยคือรอบเนี้ยไอ้ที่เติมมารอบแรกด้วย VP2 เนี่ย มันจะต้อง ได้1ตัวแน่ๆแต่จะเป็นตัวไหนยังไม่รู้ต้องรอนะครับ ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ต้องรอก่อนนะ คือรอกิจดีๆมานะครับตรงนี้ ถ้ากิจไม่ดีถ้าตัวที่ยังไม่อยากได้ยังไม่มาผมก็จะเล่น3ตัวนี้ไปก่อนผมไม่รีบอยู่แล้วนะฮะ เพราะมีของอยู่ในมือแล้วเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดก่อนผมมีเวลาแค่100 EP นะ ผมจะลอง challenge ดูว่า100 EP ผมจะทำได้สักกี่ล้านนะจริงๆเป้าตั้งเป้าหมายไว้10ล้านแต่ก็อาจจะยังมองว่าผมว่า10ล้านไม่ก็น่าจะเยอะไปอย่าดูท่าทีก่อนแล้วกันคือไอ้10ล้านเนี่ย10ล้าน ภายใน3เดือนถามว่าทำได้ไหมมันทำได้นะ แต่ก็ต้องดูว่าผมคือเราไม่ได้เติมทุกเดือนทุกรอบไงเดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันความมันก่อนนะครับดู feedback น้องๆก่อนแล้วกันถ้าน้องๆชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็เดี๋ยวจัดให้เต็มๆเลยแล้วกัน เพราะว่าเราเล่นสายฟรี V0 มาให้ดูเป็นหลายปีแล้วเดี๋ยวเรามาฉีกแนวกันบ้าง แต่ว่าต้องให้น้องๆสนับสนุนกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันมาเยอะนะฮะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้นะฮะไม่งั้น ไม่มีคนดูอะไรก็ไม่รู้จะทำทำไมนะ อ่ะโอเค ถ้า ชื่นชอบหรืออะไรก็กดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันมาเยอะนะครับให้คลิปวิดีโอนี้คนอื่นๆเห็นเยอะๆนะฮะ จะได้มีกำลังใจบู๊นะครับ จะได้จัดตัวใหม่ๆตัว rare ๆมาให้ดูกันนะฮะ มีเซิร์ฟนี่แหละที่สามารถเอาตัว rare ๆมาให้น้องๆได้ดูกันได้ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยนี่ยากมากนะครับกิจกรรมแม่งดูดตังค์เยอะมากเติมเซิร์ฟไทยนะโคตรแพงนะ <laughs> บอกแค่นี้เลย ผมว่าเนี่ยเซิร์ฟนอกเนี่ยไม่แพงนะ มีลดส่วนลดตั้ง 40% อ่ะแม่งเยอะเยอะมากอ่ะ ตัดได้หมดนะครับผ่านบัตรผ่านธงผ่านทูได้หมดเลย จัดมา เดี๋ยวดู เติมรอบแรกผมก่อน คือผมขอสัมผัสตัวละครผมก่อนอะว่าผมคุ้มหรือเปล่านะฮะ แต่ตอนนี้เท่าที่ผมเล่นมานะครับ คือผมเติมไว้มีของมีเพชรมีหนังสือ แต่ผมยังไม่ได้มีเทพ ผมก็รู้สึกว่า ก็กูมีของแล้วอะไรเงี้ย รออย่างเดียวนะฮะ คือการที่ผมเล่น3ตัวนี้อยู่ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่า3ตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยอะดีในระดับหนึ่งก็เล่นได้สบายๆนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะฉะนั้นเองก็ เดี๋ยวรอมีอีก1ตัวแล้วจะรู้เลยนะครับ รอกิจกรรมก่อนนะครับใจเย็นๆน่าจะ 2-3 EP นะครับ ของดีต้องรอนะฮะ เดี๋ยวเอามารีวิวให้นะครับ ว่ามันคุ้มหรือเปล่า ผมจะเป็นคนลองเองว่าคุ้มหรือเปล่านะฮะ ถ้าคุ้มผมก็จะบอกว่าคุ้ม ถ้าบอกเอามาแล้วแบบไม่คุ้มผมก็บอกไม่คุ้ม นะครับ น้องๆก็ยังไม่ต้องรีบเติมนะฮะ ยังไม่ต้องรีบทำเหมือนผม เดี๋ยวผมลองให้ก่อนนะฮะ เอางี้ดีกว่า ถ้าคุ้มจะบอกว่าคุ้ม เราต้องลองด้วยตัวเองนะครับ มาลองดูนะครับ ไม่ยากนะครับ เล่นเล่นไปเรื่อยนะครับไอ้ผมก็จะเล่นเก็บตรงนี้ไปเรื่อยก่อนนะครับ ให้มัน ได้เลเวลได้ของมาระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ไปลงด่าน ผมจะไปลงด่านต่อ เดี๋ยวลง tower เสร็จก็จะไปลงด่านยาวๆเลย เพราะว่าด่านผจญภัยเนี่ยยังมีอีกประมาณ 2-3 เกาะที่ยังผ่านไม่ครบ ถ้าฟาร์มเสร็จภายในวันเนี้ย มันก็จะได้เพชรประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เพราะว่าผมเสียไป 3,000 วันนี้ผมต้องเอาเพชรกลับคืนมาก่อน คือผมพยายามจะเก็บเพชรได้สัก 30,000 ก่อนนะครับ ให้ได้แบบไม่ให้ขั้นต่ำอย่าให้ต่ำกว่า 30,000 อ่ะ ไล่เก็บไปเรื่อย โอเคเนาะตรงนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปผ่านด่านเนาะ เดี๋ยวกลับมาอีกที ก็น่าจะมีอะไรอัปเดตมากกว่าเดิมนะครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเลเวล 45 เนาะ ผมก็จะพยายามไต่อันดับให้ได้ดีที่สุดแล้วกัน ผมไม่ได้เล่นไต่อันดับเลย เพราะว่า มัวแต่ไปพะวง ID อยู่ อ่ะ ก็เล่นคร่าวๆกันก่อน ก็ตอนนี้มันมี กิจกรรมมาใหม่แล้วเนาะที่ผมรีวิวไป มีทั้งบิงโกนะฮะ มีทั้งคืนของนะครับ มีทั้ง ป้ายการต่อสู้ ซึ่งผมบอกเลยว่ากิจกรรมรอบนี้นะฮะ ผมจะกวาดล้างเอามาให้หมดนะครับ <laughs> ก็ step ในการเคลียร์ของผมเนี่ยแน่นอนนะครับ เราเป็นสาย VIP เนาะ เราก็ต้องจัดตาม ฐานะ VIP ของเรานะฮะ อ่ะก็ไม่เคยเล่นนะครับ แบบนี้มาก่อน แต่ก็จะลองดู ก็ถือว่าแปลกใหม่อยู่เหมือนกัน มาลองดู ก็ถือเป็นความแปลกใหม่แล้วกัน เราเล่นสายฟรีตลอดแต่ว่าผมต้องการ จบภายใน100 วันนะฮะ จะดูว่า100 วันเนี่ยมันจะได้ประมาณไหน3 เดือนนะ เพราะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีเทพมีอะไรละ อย่างไอ้กิจบิงโกอ่ะ คือ เรา ต้องเอาพลังกายทั้งหมดของเราเนาะทุกวันนะฮะกิจบิงโกนะครับ7 วันนะฮะคุณจะต้องกวาดล้างหรือไม่คุณจะต้องผ่านด่านทุกวันเพื่อให้ได้ ตั๋วบิงโกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็พลังกายอย่างสาย VP ผมมาซื้อพลังกายได้เยอะมากนะครับ ซื้อพลังกายได้ประมาณ100กว่า100ครั้งได้มั้ง100กว่าครั้งได้ แล้วก็ นี่ก่อนนะ โอเค แล้วก็สามารถกวาดล้างได้มากมากจำนวนครั้งด้วย มันก็มีโอกาสที่จะเจอบิงโกได้มากกว่านะฮะ ก็จะพยายามใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วกัน ถ้าพลังกายหมดผมก็จะไปใช้ไปดึงพลังกายไปซื้อพลังกายมา ต้องใช้เพชรซื้อนะฮะ สิ่งไอเทมสำคัญตอนนี้ในมือผมก็คือเพชรนะฮะ ผมจะต้องเอาเพชรที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ อุ้ยโดนเลย โอเคได้ โอเค คือผมจะต้องเอาเพชรทั้งหมดของผมอะ เอาไปซื้อพลังกายมาตุนไว้นะครับ ผมไม่มีโดนัทไง ผมก็ต้องใช้พลังกายเนี่ย ผมก็กดซื้อเนี่ย ผมกดซื้อได้ 14 ครั้งนะครับ ก็จะใช้อย่างเงี้ยทุกวัน 14 ครั้งนี่คือทุกวัน ก็ต้องยอมเสียเพชรหลักพันก็หลักพันนะฮะ แล้วก็จะมีตรงสิทธิ์ VIP ด้วย ไหนวะ <laughs> ลืม เนี่ยตรงเนี้ยครับที่ผมซื้อไปหมดแล้วเนี่ย ใน1วันเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด เราจะได้อีกทั้งหมดเท่าไหร่115 115 135 165 205 ตรงนี้ก็ได้อีก205 ตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าได้เยอะมากเป็นพันนะฮะ วันหนึ่งเนี่ยจะมีพลังกายใช้อ่ะ 2-3 พันพลังกาย เพราะฉะนั้นเนี่ย7วันเนี่ยมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับบิงโก ผมต้องได้บิงโกอ่ะ คือเป้าหมายของผมคือต้องได้300ใบอ่ะ คืออย่างน้อยคุณใช้300ใบอ่ะ คุณก็ จะได้ในส่วนของไอเขาเรียกนะ ไอเศษตรงนี้มานะครับ เนี่ย อย่างน้อยถ้าเกิดคุณใช้300ครั้งคุณจะได้สติกเกอร์ master ใหม่ละ แต่300ใบของคุณเนี่ย ถ้าคุณกดไม่ได้25ใบตามตัวเลขนะ คุณก็จะอดได้ใต้ดิน แต่มันก็มีวิธีไง มันสามารถ ที่จะไปซื้อ ตั๋วในนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมอัดคลิปไว้ล่วงหน้านะ กิจกรรมมันอาจจะหมดแล้วหรืออาจจะยังอยู่ต่อก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แนะนำให้ซื้อไว้ ก็จะใช้หนังสือกับเศษชิปซื้อ แนะนำให้ซื้อไว้นะครับ limit เนี่ย 999 ถ้าคุณอยากจะเปิดนะครับบิงโกให้ครบทุกช่อง สุดท้ายพลังกายไม่พอคุณต้องซื้ออยู่ดี เพราะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องมีไอเทม 3 อย่างก็คือเพชรนะครับ หนังสือแล้วก็ชิปทองนะครับ แค่นี้เองที่เหลือ ตามอัธยาศัยนะครับ ยังไงกิจบิงโกคือผมต้องมี คือคุณอาจจะได้เห็น ใต้ดินผมภายในไม่เกิน 7 วันนี้ ผมอาจจะได้ใต้ดินมาใช้งานแล้วนะฮะ ตรงนี้อีกส่วนหนึ่ง ส่วน ตัวตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากแค่แลกกรอบรูปเฉยๆ เหมือนที่ผมรีวิวกิจกรรมไป ส่วนรีไซเคิลตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ เอาตามนี้ก่อนนะครับ ก็อย่ามากดตรง Union กันต่อนะฮะ นี่ก็อาจจะมีใช้เพชรบ้างนะครับ ก็ค่อยๆใช้กันไป ผมใช้ตลอดนะครับ เพราะว่ามันจำเป็น แต่ว่าเราไม่ได้แบบใช้เยอะมากนะครับ มายัดเข้าไปเรื่อยๆนี่ 300,000 แล้ววันนี้ ง่ายๆจริงๆอ่ะเราใช้เพชรยัด จริงๆผมจะเอาเพชรที่ผมมีทั้งหมด ผมยัดผมก็ได้เป็นล้านนะฮะ แต่ว่าผมยังไม่อยากทำ ผมจะค่อยๆเรื่องผมไปเรื่อยก่อนนะครับ ตาม step ที่ควรจะเป็นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มดันพลังจริงๆจังๆก็ตอนที่ ได้เทพตัวแรกมาที่แบบเป็นเทพระยะยาวอ่ะ ก็คิดว่าเร็วๆนี่แหละนะครับ ทุกคนก็น่าจะมองออกนะ ผมจะเอาตัวไหน อ่ะโอเค เลเวล2ก่อนถึงจะทำได้ใช่ไหม โอเค ตามนี้ก็ได้ครับ จบ ไหลลื่น โอเค อ่ะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทำแล้วทำอีก ทำซ้ำ ทำไปเรื่อย มันจะมีแต้มคาร์ลอสก็ทำได้ ก็เดี๋ยวไล่เก็บดาวก่อนนะฮะ ตามอัธยาศัย แล้วค่อยเล่นไปนะฮะ อันนี้ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นคลิปเปิดตัว VP ผมนะ ส่วนคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแนวทางที่ผมคิดว่าน่าจะทำนะ คือผมก็จะบอกไกด์ทุกคนแหละว่าถ้าเกิดผมเล่นสาย VP แล้วเจอกิจกรรม ตรงหน้าประมาณเนี้ยมันจะทำประมาณไหน คือตอนเนี้ยสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือผมต้องมีเทพที่ระยะยาวก่อน อย่างเช่นยักษ์ฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่เทพระยะยาว ผมเล่นแค่ฆ่าเวลาเฉยๆ แต่ผมเห็นกิจกรรมตรงนี้มันมีเทพระยะยาวอยู่ นะครับ ทั้งในกิจกรรมบิงโกเอง กิจกรรมคืนของก็มีนะฮะ ก็มีหลายๆอย่างที่เป็นไอเทมที่เราควรจะขวนขวายไว้ แต่ก็ตาม step เดิมของผมที่ผมพูดไปคือยังไงผมก็จะเล่นอยู่2ทีม ทีมที่เป็นมิราดอนกับโคไลดอน แล้วก็ทีมหมาดามาโลยังไง ID นี้ผมต้องมีไอตัวนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่า มันต้องใช้เล่นจริงๆนะครับ ตรงนี้เนาะ ฮีโร่กวาดล้างกันสักหน่อยนึง3 ครั้ง ก็ต้องเก็บพลังกายไว้บ้างนะครับ เซิร์ฟนอกเนี่ยมันจะได้เศษทองตลอดนะครับในการที่เราใช้พลังกายนะ ที่เหลือก็เล่นเนี่ยเล่นทันด่านไปตามปกติอ๋อใช่ตรงนี้ลูกแก้วผมไม่ได้ลงลูกแก้วเลยนี่หว่า เพิ่งจะปลดล็อกนะตอนเลเวล40มันสามารถเล่นได้ตอนเลเวล40นะ ตอนนี้ผมคิดว่าคลิปนี้คงจะจบตอน45แหละผมคิดว่าผมจบแค่45 แล้วเราพอจบ45เสร็จปุ๊บผมก็จะเริ่มทำ quest ในบิงโกให้จบนะฮะ ก็คือนั่นแหละอย่างที่ผมบอกคือผมจะ เขาเรียกนะ จะเอาพลังกายที่มีกวาดล้างทุกอย่างนะครับเอาเพชรซื้อพลังกายซื้อแม่งทุกวัน7วันอ่ะซื้อทุกวันให้แม่งเต็ม limit ซื้อแล้วก็ใช้เอาบิงโกมาให้ได้นะครับเอาบิงโกมาหมุนให้ได้นะครับอย่างน้อยอ่ะต้องถึง300ใบก่อน300ใบก็คือยังไงก็ได้สติกเกอร์ master มารอไว้ก่อนอ่ะที่เหลือค่อยว่ากัน นะครับ ถ้าโชคดีนะครับเปิดเจอ25ใบก็จบ แต่ถ้ายังไม่ได้นะครับผมก็จะเอาหนังสือที่ผมมีอยู่นะ 2,000 กว่าอันกับเศษชิปสีทองที่พอจะมีอยู่นะฮะเอาไปซื้อบิงโกมาเปิดอีกนะครับเปิดไม่หมดซื้อสีทองมาเปิดไม่หมดนะฮะ ยังไงผมต้องล้างกระดานบิงโกให้ได้นะครับ เพื่อที่จะได้กลาดอนใต้ดินเป็นตัวแรกนะอันนี้บอกไปเลยเอาใต้ดินแน่ๆดูทรงแล้วอ่ะแต่มันก็การันตีไม่ได้นะเพราะว่าอยู่ที่ดวงแล้วด้วยนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็น่าจะจบที่พลัง300,000ก่อนละกันแล้วก็คือวันนี้เล่นคร่าวๆแหละก็เล่นก็อย่างที่ผมบอกไงว่าเล่นรอกิจกรรมถ้ากิจกรรมมันมาในถูกที่ถูกเวลาเนี่ยของในมือที่เรามีอยู่อ่ะมันได้ใช้แน่นอน นะครับผมไม่ได้รีบใช้นะสังเกตไหมหลายๆคนอ่ะพอเติมปุ๊บใช้เลยปุ๊บใช้เลยคือ ถ้ามันไม่มีกิจกรรมที่ผมจะได้ผมก็จะไม่ใช้นะผมก็จะเล่นแบบเหมือนสายฟรีไปเรื่อยก่อน เวลามันได้พอเวลามันตัวที่เราต้องการมันคลิกปุ๊บมาปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่าก้าวกระโดดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาเล่นแค่100วันนะ เซิร์ฟนี้ เบื้องต้นก็โซโล่ก่อน100วันนะฮะ อัพตรงนี้ต่อด้วยนะครับ นี่อัดไปเลยอัดไปเลย ได้เยอะอยู่ผมไม่ได้อัพเลยเนี่ยเล่นมา ID นี้เล่นมาประมาณสัปดาห์หนึ่งละ จะ7วันละ เนี่ยกดไปกบเรียบร้อย ได้มาถึงเลเวล 87
ในส่วนของกิจกรรม ไอ้คืนของนะไอ้ที่เป็น DNA ได้เยอะนะครับนี่ครับ DNA ชิ้นละ 8,000 นะ คุ้มสุดนะที่เหลือจะชิ้นละประมาณ 50อันนี้จะน้อยนะครับ DNA จะได้เยอะนะผมมีอันนึงพอดี ก็ ดันพลังมา ตอนนี้เดี๋ยวจบที่ 45 ก่อนละกันไม่ไหวละดูดิที่ผมอัดคลิปอยู่ ตี 1:30แล้วเดี๋ยวต้องขอตัวไปนอนแล้วไม่ไหวละ ก็พลังอยู่ที่ประมาณ 420,000นะครับก็ได้เพิ่มมาอีกประมาณ100,000ก็เหลือแค่ ลงด่านเพิ่มนะครับตรงนี้ วันนี้ใช้เพชรไป 2,000 กว่านะครับซื้อของนี่นั่นก็ผมก็ยังติดนิสัยเล่นเป็นเหมือน VP0 อยู่ดี <laughs> ยังไม่ได้ใช้อะไรมากมาย นะฮะมันยังไม่ได้เจอกิจแบบ โอ้โหวือว้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องใช้เลยอย่างเงี้ย มันยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะฮะ
ยังไงก็อย่างที่ผมบอกเป้าหมายของผมก็คือหมาดาบหมาโล่มิราดอนกับโคไลดอนเท่านั้น ตอนนี้มันก็ยังมีคือกิจที่ได้มาตอนนี้ถามว่าดีไหมก็โอเคนะ แต่ว่าเบื้องต้นอ่ะที่อยากจะทำเลยก็คือจอพลังกาย ที่ใช้อ่ะทุกวันอ่ะมันจะจบอยู่ที่ประมาณ 2-3 พันพลังกายทุกวัน ก็ยังไงก็ต้องหา บิงโกให้ได้มากที่สุด แล้วผมจะกดสุ่มครั้งเดียวนะ ผมจะไม่มานั่งกดทีละครั้งนะฮะ เดี๋ยวสะสมครบแล้วกดทีเดียวนะฮะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบิงโกอ่ะ มันสามารถ ดองไปใช้รอบหน้าได้นะครับ อันนี้ผมไม่ซีเรียสส่วนกิจคืนของ กับกิจกรอบรูป กิจกรอบรูปก็ต้องรีบปลดล็อกนั่นนะครับไอ้โปเกมอน War Token หรือป้ายการสู้ด้วย เอากรอบรูปไปแลกเดี๋ยวกิจกรรมมันหมดไง แต่ว่าผมไม่ซีเรียสหรอกบิงโกกับ กิจกรรม แลกกรอบรูปอะมันอยู่ 1 สัปดาห์ มันหมดศุกร์หน้าเนาะแต่ไอ้ตรง Exchange นะครับ มันจะรีทุกๆ2วัน แต่คิดว่าบิงโกน่าจะยังอยู่ เพราะว่ากิจบิงโกมันยังอยู่นะครับ มันน่าจะยังไม่หายไป คิดว่าอย่างนั้นนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ผมก็จะเล่นเก็บด่านไปเรื่อย ก็วันนี้เสียเพชรไปประมาณ 2,000 กว่าเนาะก็ต้องหาเพชรกลับคืนมา ก็ตาม step เนาะพลังก็ขึ้นมาเยอะนะ วันนี้ถ้ารวมๆนะครับ EP นี้ทั้ง EP นะ ก็ตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่แรกจนถึงเนี่ยตอนเนี้ย ก็พลังขึ้นมาประมาณ 200,000 เพราะว่ามันสตาร์ทที่ 200,000 กว่า ตอนนี้มันจบที่ 400,000 กว่ากับ 500,000 ก็ถือว่าโอเคนะครับ วันหนึ่งขึ้นมา 200,000 กว่า นะครับ ก็มีกด Union บ้างอะไรบ้างแต่ผมไม่ได้กดเยอะ จริงๆ ผมสามารถกดได้จริงๆ 10,000 คือขึ้นมา 5-6 แสนได้เลยวันเนี้ย แต่ยังไม่อยากใช้เสียดายเพชรอ่ะอยากเอาเพชรทำอื่นก่อน นะครับ ตรงนี้ ผมอาจต้องเอาเพชรไปซื้อพลังกายที่ผมบอกก็คือตอนนี้เพชรสำคัญที่สุดคือเอาซื้อพลังกาย นะครับผม โอเค ก็ไล่เล่นไปเรื่อย แค่นี้ก็น่าจะ work กันแหละนะครับ นี่เรียบร้อย โอเค เหลืออีกด่านหนึ่งนี่ไล่เก็บด่านเก่าๆอยู่นะครับ ด่านที่มันแบบว่า เนี่ยพูดถึงนี่เล่นมา 7-8 ด่านนะวันนี้ ยังไม่ drop ตั๋วบิงโกเลยนะ มันลืมปะวะ เขาลืม drop ตั๋วบิงโกให้เราหรือเปล่า เนาะเล่นมาตั้งนานยังไม่ drop ตั๋วบิงโกเลย ผมก็ยังงงๆอยู่นะ เรียบร้อย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันครับ รบกวน ทุกคนฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกัน แล้วเราพบกันใหม่นะฮะ ในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับ